ปู่จ๋านลองไมค์รู้คำตอบแล้วครับทำไมคนดื่มเหล้าถึงไม่ป่วย ต่างจากเขาที่ดูแลตัวเองอย่างดี ออกกำลังกายไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่แต่กลับป่วย ลั่นมันคือความผิดพลาดครั้งใหญ่ในการใช้ชีวิตของผม สงกรานต์ปีนี้แทนที่จะได้ไปเล่นคอนเสิร์ตเล่นน้ำให้สนุกสนาน แต่กลับต้องมานอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลครับสำหรับปู่จ๋านลองไมค์แรปเปอร์ชื่อดัง ซึ่งเขาได้ออกมาโพสต์แจ้งว่าเขาป่วยเป็นโรคหัดครับ แถมยังเล่นมุกด้วยนะครับว่านี่ขนาดโรคหัดนะ ยังเล่นเขาเอาเกือบตายครับ ถ้าเป็นโรคอาชีพคงจะหนักมากกว่านี้ โดยปู่จ๋านได้ออกมาโพสต์ขอบคุณการป่วยในครั้งนี้ มันทำให้เขาได้เรียนรู้ว่าเขาได้ใช้ชีวิตผิดพลาดครั้งใหญ่อย่างไร โดยปู่จ๋านได้โพสต์เอาไว้ว่า เดือนมีนาคมที่ผ่านมาผมออกกำลังกายอย่างหนัก ทั้งวิ่งทั้งเวทหวังลีนหุ่น ใช้เดือนเมษายนตัดแป้งตัดน้ำตาลกินน้อยลง แถมนอน6โมงเช้าทุกวันเพราะโหมทำอัลบั้ม ตื่นก็ได้ไปถ่ายคลิป ทุ่มสองทุ่มก็เข้าฟิตเนสต่อ กลับบ้านทำอาหารไลฟ์สดทำเพลง บินไปคอนเสิร์ตไปกลับวนแบบนี้ จนถึงจุดที่ภูมิต้านทานตก นี่แหละคือเหตุปัจจัย ด้วยความประมาทอยู่โรงพยาบาลครั้งแรก ในภาพลักษณ์คนอาจมองว่าผมขี้เมา แต่ใครรู้จักตัวจริงผม ผมไม่ดื่มเหล้าไม่ดูดบุหรี่ ผมก็ตั้งคำถามว่าเพื่อนๆที่ดื่มเหล้าทำไมเขาไม่ป่วย ก็มานั่งวิเคราะห์ เพราะถ้าเขาเหล่านั้นไม่ตึงเครียด กินเหล้าเสร็จกินกับแกล้ม แบบสารอาหารครบถ้วน ต่างจากผมที่ไม่กินนั่นนู่นนี่ กินเหล้าเสร็จร้องรำทำเพลง ต่างจากผมที่ต้องใช้ความคิดจนปวดหัว กินเหล้าเสร็จแล้วนอน ต่างจากผมที่ไม่หลับไม่นอน วันนี้จึงได้รู้ตัวเอง ตึงเกินไป ตึงจนเกือบจบชีวิต มันคือความผิดพลาดครั้งใหญ่ในการใช้ชีวิตของผม แฮชแท็กมันไม่ใช่เวรกรรมอะไรทั้งนั้น แฮชแท็กทุกอย่างเกิดตามเหตุตามปัจจัย ชีวิตเป็นสิ่งมีค่ากว่าทรัพย์ใดทั้งหมด ชีวิตคือการเรียนรู้ ขนาด 35 แล้วยังหลงทาง ขอบคุณการป่วยครั้งนี้ได้อะไรเยอะเลย ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจ ขอบคุณพี่ดอนที่คอยจัดการเรื่องราวต่างๆ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคน ขอบคุณหมอแพทย์พยาบาล และขอบคุณตัวเองที่ทำประกันสุขภาพ